คนที่ย่างผ่านไปผ่านมา และคนที่นั่งเบิ่ง มักสิเข้ามาเว้าบอกเฮาว่าเฮ็ดจั่งซั้นแหมเฮ็ดจั่งซี้แหม เออเฮ็ดจั่งซั้นจั่งสิถูกเฮ็ดจั่งซี้จั่งสิถูกเนาะ เออเคยพบเคยพ้อบ่พวกเจ้า เนาะ สุดแม่นบ่ยายศิลป์ คือเฮากำลัง กวาดปูนอยู่จั่งซี้โอ้เฮ็ดจั่งหันแหน่เอาใส่หม้องนี้แหน่เฮ็ดตัวนั้นแหน่จุดนี้แหน่เนาะ เออ วันนี้พูดถึงเวลาเฮาแสดงธรรมก็คือกัน เวลาเฮาอธิบายขยายความธรรมในสภาวะที่พวกเฮาเป็นเอง เฮากำลังคุยกันเรื่องธรรมะเนี่ย ก็มักสิคนมีคนมาแสดงความคิดเห็น มาตัดสินมายืนยันเฮาว่าเฮาผิดว่าเฮาถูกคือกันเด้อันนั้นไม่ถูกอันนี้ไม่ใช่อันนี้อ่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้อ่าผิดแล้วเดินผิดทางแล้วก็ว่าเด้เนาะ ส่วนมากสิเป็นจั่งซี้ บัดนี้ทุกคน ที่ได้ยินได้ฟังและทุกคนก็เคยเจอ บ่ว่าการทำงานโดยทางโลกโลก คนที่นั่งเบิ่ง กับคนที่ย่างผ่านไปผ่านมาแล้วแวะเข้ามาเพื่อสิแนะแนวบอกเฮาเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดจั่งซี้อันนั้นผิดอันนั้นถูกเฮ็ดหม้องหันแหน่หม้องนี้แหน่ ธรรมะก็คือกัน มักสิเข้ามา ยืนยันตัดสิน อันนี้ผิดอันนี้ถูกต้องแบบนั้นต้องแบบนี้เนาะ เออหลวงพวกเฮาสิวางความรู้สึกแบบใด เออ ถามตัวเองเบิ่งดู เฮาสิวางความรู้สึกแบบใด อืมมันได้จังว่าน้อมเข้ามาหาเจ้าของบัดนี้เฮาสิวางแบบใด ทั้งๆแม้กระทั่งว่า อ่า มันสิเป็นเรื่องปัจจตังคือเป็นเรื่องที่เฮารู้ขึ้นมาเฉพาะตนของเฮาก็ตาม อ่าคนทั้งหลาย มักสิเข้ามายืนยันมักสิมาเข้ามาตัดสิน ผู้นั้นอันนั้นผิดอันนี้ถูกนั่นเอง เพราะนั้นเฮา วางอารมณ์แบบใดวางอารมณ์เป็นกลางจากว่า คำว่ากลางนี่คือบ่เข้าไปสุดโต่งทั้งสองส่วน เออ ไม่ยืนยัน ไม่ตัดสินว่าเขาผิดหรือถูก ไม่ยืนยันไม่ตัดสินว่าตัวเองนี่ผิดหรือถูกคือกัน เข้าใจคำว่าเป็นกลางบ่ อันนี้แหละคำว่าเป็นกลางบ่ยืนยันบ่ตัดสินว่าผู้ใดผิดว่าผู้ใดถูกแม้กระทั่งความรู้เห็นเฉพาะตน เป็นความรู้ที่เกิดขึ้นเฉพาะตนของเฮาก็ตามเฮาสิบ่นำความรู้ของเฮาเองตัวนั้นไปยืนยันไปตัดสินไผว่าผิดหรือถูก นั่นแหละ ถ้ายังมีการยืนยันตัดสินว่าผิดหรือถูกเด้ นั่นแหละคำว่าความยึดมั่นถือมั่นก็มีในหันแหละ ในความยืนยันตัดสินผิดหรือถูกนั้นอารมณ์จะเป็นเครื่องบ่งชี้ในความพอใจและไม่พอใจเด้อ นี่แหละ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิรู้เท่าทัน ความยึดมั่นถือมั่นของเฮาเอง ในความคิดเห็นของตนเป็นใหญ่ถ้ามีความคิดเห็นของเจ้าของเป็นใหญ่ตัวเดียวก็เกิดเบิดนั่นแหละ ความรู้สึกเป็นเครื่องยืนยันเด้อ หลายๆคนยังบ่ทันได้อาจสามารถวางความรู้สึก เวลาถือคำที่บ่ถูกใจ เป็นว่าคำที่บ่พอใจเฮ็ดให้สูนเฮ็ดให้โมโหเฮ็ดให้โกรธเนี่ยวางแบบใด <coughs> บ่แม่น วางเฉพาะคำเว้าเด้ อารมณ์ความรู้สึกต้องวางให้ได้ เข้าใจว่าล่ะ เนี่ย ที่นี่เวลาเฮาได้ยินได้ฟังผู้อื่นแสดงธรรม เฮามีความรู้สึกแบบใดเนี่ยบาดนี้ เออ เมื่อกี้นี่เว้าเรื่องเฮาแสดงเอง บาดนี้สิเว้าเรื่องผู้อื่นแสดงที่เฮาเข้าไปได้ยินได้ฟัง เฮาสิมีความเห็นแบบใด น้อมเข้ามาสู่ตน เออเข้าใจว่าล่ะ เพื่อที่จะแก้ไขตนเองน้อมเข้ามาสู่ตน ตัวนี้เรายังปล่อยไม่ได้ตัวนี้เรายังวางไม่ได้เนี่ยตัวนี้เราควรปรับปรุงตัวนี้เราควรเปลี่ยนแปลง เนี่ยน้อมเข้ามาพิจารณาเจ้าของเอง โดยไม่ต้องไปยืนยันโดยไม่ต้องไปตัดสินบ่ต้องไปแสดงความคิดเห็นเพื่อที่จะยืนยันตัดสินกับบุคคลผู้นั้นผู้นั้นใจว่าล่ะ เออให้น้อมเข้ามาหาตัวเอง นั่นแหละอันใดควรละหรือว่าอันใด อันเราควรกำหนดรู้อันเราได้รู้แล้วนะ เนี่ยเฮาน้อมเข้ามาเบิ่งเจ้าของจังซี่เด้ เออบ่แม่นไปถกเถียงกันด้วย เอาความคิดเห็นของตนเป็นใหญ่จากการได้ยินได้ฟังจากสิ่งที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ในการได้ยินได้ฟังมา จึงนี่ว่าหลายๆคนยังเอาตำรากับอาจารย์ไปยืนยันตัดสินบุคคลผู้อื่นด้วย ความคิดเห็นของตัวเองในความผิดในความถูก นี่แหละ <coughs> เรื่องทางโลก เวลาทำการทำงานปุ๊บ มักสิคนมาแนะนำเฮาโดดดอกโอ้ยอันนั้นบ่ถูกโอ้ยอันนี้บ่แม่นจังสั่นจังซี่หลายอันหลายอย่างเนาะ ความรู้สึกเฮาของคนทั้งโลกก็คือ มันบ่พอใจอยู่แล้วล่ะ เอ้ยความนั้นความนี้เอาไปมาได้ถกเถียงกันเนาะ เออบ่ต่างกัน กับทางธรรมก็คือกัน ถ้ายังมีการถกเถียงถ้ายังมีการยืนยันและตัดสิน บ่ต่างกันกับคนทั้งโลกเลย ฉะนั้นคำว่าธรรมะนี่ต้องรู้ความจริงในตัวเอง ความจริงที่ตัวเองนั้นยังทุกข์อยู่ความจริงที่ตัวเอง เอ่อยังไม่อาจสามารถปล่อยวางได้นั่นเอง เป็นสั้น อย่างทั้งโลกแต่เป็นสั้น แม้นสิเข้าใจว่าเจ้าของเป็นผู้ปฏิบัติธรรมก็ตาม เออถ้ายังมีอารมณ์โกรธฉุนเฉียวนะ บอกได้เลยว่าความรู้สึกตัวนี้นะ ตัวเองก็ยังวางไม่ได้ วิธีวางของมัน น้อมเข้ามา ดูความรู้สึกของตัวเอง อย่าเพิ่งยืนยันอย่าเพิ่งตัดสิน เออแม้นความรู้เขา และความรู้เราจากเวลา บ่ต้องไปยืนยันบ่ต้องตัดสินในความรู้เขาในความรู้เราด้วยกัน ให้อยู่ระหว่างกลางมันให้ได้ ความรู้สึกถึงแม้นว่า สิบ่มีการ บ่พอใจที่เขามาแสดงความคิดเห็นแบบนั้นแบบนี้ก็ตาม ยังยังมีความรู้สึกว่าบ่พอใจอยู่มากน้อย เออวิธีข่มเอาไว้จากบอก ให้ข่มอารมณ์เอาไว้นี่ อย่าให้มันแสดงออกไปทางกายวาจา เออถ้าแสดงออกไปทางกายวาจาแสดงว่าบ่อาจสามารถที่จะไม่มีธรรมอันเป็นเครื่องข่มไม่มีธรรมอันเป็นเครื่องอยู่ ไม่มีสติไม่มีสมาธิเด้อ คุมตัวเองบ่อยู่ นั่นแหละคนแต่ ถ้าเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้มาปฏิบัติธรรม จะต้องควบคุมตัวเองให้อยู่ ควบคุมใจ เออใจ มันรับดูได้อยู่ดอกในตัวเองโกหกตัวเองบ่ได้ดอกนา เออหลอกลวงตัวเองบ่ได้ดอก ในความรู้สึกว่าไม่พอใจนี่ แต่ว่าสิมีสติ เป็นเครื่องบังคับตัวเองเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องใดอยู่บ่ เพื่อไม่ให้เกิดเรื่อง เออ ถึงมันสิโมโหก็สร้าง บาดนี้ นี่คือว่า ให้มีธรรมเป็นเครื่องอยู่ก่อนสิเอาอิหยังเป็นเครื่องบังคับเป็นเครื่องข่ม ทับถมมันไว้ จึงบอกไว้ทุกคนภาวนาพุทโธบัดแหละ หรือ มีการกระทบกระทั่งหายใจเข้าลึกๆให้มันเต็มปอดสุดลิ้นปี่ กั้นหายใจไว้ เหลือบตาไปเบิ่งปลายจมูกของเจ้าของ เฮาสิเจอกับความว่างเอง กั้นหายใจเข้าลึกๆกึก บ่ต้องคิดหยังนั่นแหละ วิธีข่มอันหนึ่ง เออจักสองสามเทื่อ เออมันก็ทุเลาเบาบางลงไปแล้วปุ๊บออกหนีจากเหตุการณ์นั้น เหตุการณ์ที่กำลังสิปะทะกัน ด้วย พุทโธ พุทโธไปเรื่อยเอาพุทโธข่มไว้เต็งไว้ พุทโธจะเปรียบเสมือนไม้กระดานที่ทับไว้นั่นเองหรือเปรียบเสมือนดุจดังว่าก้อนหิน เออกำลังทับหญ้าไว้บ่ให้มัน ยาวออกไปข้างหน้านั่นเอง เออทับความคิดเจ้าของนั่นแหละ เอาพุทโธนั่นทับความคิดไว้พุทโธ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 อย่าให้มันมีเวลาได้ไปคิดเรื่องอื่นจากว่า รั่วมันไปโลดพุทโธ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 ไปเรื่อยเออแล้วก็ สูดหายใจเข้าลึกๆ เต็มปอดสุดลิ้นปี่กั้นไว้ แต่ว่าจะคิดนะ เหลือบเบิ่งปลายจมูกตัวเองมันเห็นปลายจมูกล่างๆอยู่ดอก เออถ้ามันใจสิขาดก็ขาดหรือหายใจออกก็ เอาลมออกก็สูดเข้าอีกนะก็พูดโทซับไปซับมาเฉพาะสำนัน อืม <coughs> มันก็สามารถที่สิข่มได้อยู่คำว่าข่มกับคำว่าตัดขาดยังยังคนละอันกันอยู่เด้ ข่ม อารมณ์ความรู้สึกที่ไม่พอใจยังมีอยู่เข้าใจว่าล่ะ แต่ว่า ไม่ปรุงแต่งเพื่อให้เกิดความได้ดังใจนี่ เอิ้นว่า เอ่อ มันก็ก็ถือว่าเป็นรู้รู้ตามอันหนึ่งคือกัน เออแล้วก็บ่ให้มันเกิด รู้ทันกับบ่ทันถือ เออ ถือว่ารู้ตาม รู้ตามเราพยายามหยุดยั้งมันไว้ หยุดยั้งทับข่มเหง โดยพุทโธนี่แหละ เปรียบดุจดังว่าแผ่นศิลาทับหญ้านั่นเอง อย่าให้มันพุ่งออกไป นั่นแหละวิธีต่างๆที่ในการระงับดับที่ไหนก็ดับที่ตัวเองนั่นแหละ จังหลายๆครั้งที่เคยเว้าว่า คำเว้าของคนอื่นมันสิมาเฮ็ดหยังเฮาได้ ถ้าเฮาบ่นำเขามาคิด แม่นบ่ล่ะฉะนั้นการหยุดคิดมันก็มีอยู่ของมันนั่นแหละ เออการหยุดคิด ในเรื่องนั้นๆบ่แม่นว่าบ่คิดเลย หยุดคิด ในเรื่องนั้นๆที่กำลังเกิดขึ้นเผชิญหน้ากันอยู่นั้น ด้วยการคิดอย่างอื่นคือคิดถึงพุทโธนั่นเอง เออคิดหาวิธีระงับไว้บ่ให้มันเกิด เป็นปฏิฆะอาฆาตบาดหมางซึ่งกันและกันต่อไป คือจะเพิ่มเชื้อไฟจะเพิ่มฟืน นั่นเองก็เลยหายใจเข้าลึกๆกึกแล้วก็พุทโธพุทโธพุทโธวัดตามนั้นนั่นแหละก็ดีนั่นแหละให้เป็นเครื่องอยู่ และอิหยังก็สร้างบัดนี้ใน เรื่องทั้งที่ว่า ได้ยินได้ฟังผู้อื่นเพิ่นแสดงธรรม น้อมเข้ามาพิจารณาตัวเองเด้ บ่แม่นน้อมเข้ามาพิจารณาผู้อื่นเด้ โอ้ย ผิดโอ้ยถูกโอ้ยบ่ทันได้บรรลุดอกผู้นี้ผู้นั้นเป็นนั่นผู้นี้เป็นนี่จังซี่ แล้วก็บ่ต้องไปยืนยันตัดสินอีกว่าโอ้แสดงธรรมแบบนั้นแบบนี้แสดงว่าเพิ่นบรรลุแล้วก็บ่ต้องนั่นมันก็บ่ทันอีกเห็นบ่ล่ะ เออก็บ่ต้องว่าเพิ่นบรรลุนั่นเพิ่นบรรลุนี่ก็บ่ต้อง ยังเป็นความยึดมั่นถือมั่นคือเก่า เออเข้าใจว่าล่ะแต่ว่าทุกคนนั่นนะ เวลาเฮาแสดงอธิบายขยายความโดยธรรมะสภาวะของเฮาเอง ซึ่งสภาวะแม้มันเป็นปัจจตังเรื่องของเฮาแต่เฮาพยายามที่สิอธิบายขยายความนำความรู้สึกอันนี้ออกมาเพื่ออยากให้ผู้อื่นเห็นด้วย แล้วก็เอาไปปฏิบัติตามแล้วบุคคลผู้นั้น เมื่อถึงจุดนั้นแล้วสิรู้สิเห็นสิเป็นด้วยตัวเองจังซี่เออ ถ้ามีคนมาแสดงความคิดเห็นนะพยายามพยายามระงับที่ตัวเองเองถ้าคนที่เขาเจ้าท่านแล้วมันบ่มีปัญหาดอกมันสิเฉยๆมันบ่ปรุงแต่งต่อเด้คือมันบ่คิดบ่นำเรื่องที่เขาเว้าเขามาคิดบ่บ่คิดเลยว่าผิดหรือถูกบ่คิดเลยคือบ่นำเรื่องที่เขาแสดงมานั่นบ่ปรุงแต่งว่าผิดหรือถูกบ่ปรุงแต่งในความพอใจหรือบ่พอใจมันสิได้ยินว่าเขาเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้รู้มันรู้นะมันดับแล้วมันรู้นั่นแหละถ้ายังบ่ทันที่นี่ก็ขอให้ข่มไว้ได้เออขอให้ข่มไว้ได้เด้อด้วยนี่แหละอย่างที่ว่าสูดหายใจเข้าลึกๆกั้นหายใจไว้เบื้องปลายจมูกของมันเห็นอยู่ล่างๆนั่นแหละถ้าดังเปหลายก็บ่เห็นเด้เนาะ <laughs> คุณยายศิลป์เจ้าเห็นอยู่วะอีฮิปโปดังมองมันเห็นอยู่วะ <laughs> เห็นน้อยๆอยู่วะ ติตั้งน้อยเป็นหูซีวีขึ้นมาเท่านั้นนึง <laughs> ตั้งมั่งอยู่น้อยๆมันก็ดังเปโพดเนาะ นั่นแหละให้พยายามสูดหายใจเข้าลึกๆถ้ามันระงับบ่ได้ <coughs> คือเฮารู้จักดอกว่าในโตของเฮาเองในใจของเฮาเองความรู้สึกของตัวเองบ่อาจสามารถสิโกหกตัวเองได้ดอกปากสิบอกกับผู้อื่นว่าก็สร้างมันบ่เครียดเศร้านั่นนี่เออแต่ว่าในความรู้สึกของเจ้าของเองบ่อาจสามารถสิโกหกตัวเองได้เด้จึงหาวิธีที่จะระงับหรือข่มเออตัวเองให้มันได้ก็บอกไปแล้วตัววิธีก็ดีหายใจเข้าลึกๆเต็มปอดสุดลิ้นปี่เบื้องปลายจมูกเจ้าของแต่มันสิใจขาดก็เฮ็ดอีกหายใจเวิร์ดเข้าไปอีกสองสามเทื่อนะหลังจากนั้นก็เอาแนวอื่นเข้ามาคิดแทนนะเอาแนวอื่นเข้ามาคิดแทนเรื่องเล่าที่บ่พอใจนั่นเองเอาพุทโธนั่นแหละเข้ามาคิดแทนเอาพุทโธมาเป็นเครื่องข่มไว้เต็งไว้ระงับไว้นั่นเองมันก็เป็นวิธีระงับดับความโมโหดับอารมณ์บ่พอใจส่วนอารมณ์พอใจก็คือกันบ่ต้องไปแฮ่ๆนำเขาดีใจว่าเขาย่องเด้เนาะเออมันยังติดอยู่อันจังซั่นไอ้หยังอันนี้อันนี้ชื่อว่าเล็กคือกันเด่นนี่เอออันศรีสะเกษบ่เล็กศรีสะเกษเล็กหีเขี้ยวอันนี้ <laughs> เออว่าถ้าเขาจองเขา <laughs> เกิดเลือดโอ้ยหีหมาเอ้ย <laughs> ธรรมดาแต่ว่าถึงใจเพิ่นเนี่ยเอ้ยนั่นแหละนั่นแหละมันบ่ทันจักว่าเออมันดีใจโหดเนาะ <laughs> จังซั่นซื่นหรือยังถ้าซื่นละไปเมื่อพ่อ